อรุณสวัสดิ์อรุณสวัสดิ์ครับเพื่อนๆ โอ้โห สวัสดีครับ จะบอกว่าเมื่อคืนเดี้ยงเลยนะ โอ้โห เดินทั้งวัน เดินแบบเดินมาราธอนนะ เดิน โอ้โห หลับสบายเลยครับ หลับสนิท เดี้ยงปวดแข้งปวดขาเลยครับนะ อายุเริ่มสูงวัยก็ประมาณนี้นะครับนะ เออ ลืมรีวิวห้องเพื่อนๆดูเลยนะ แต่โอ้โห คงไม่ รีวิวแล้วนะ เพราะว่านอนแล้วนะ มีกาแฟด้วยนะเนี่ยแต่มันต้องแอบถ่ายให้ดูหน่อย นี่ครับ มีตู้ทรงตู้เซฟปกติทั่วไปนะ นี่เป็นเตียงใหญ่นะครับ หกฟุต ให้ดูบรรยากาศรอบนอกด้านบน ผมอยู่ชั้นห้านะ ที่อะไรนะแม่ ชื่ออะไรนะ ดีรีสอร์ทนะ ของสิงคโปร์นะเพื่อนๆนะ โอ้โห ดูครับ ด้านล่างประมาณนี้นะครับ อยู่ตัวตึก เอ นะครับ นี่ก็เป็นรีสอร์ทอ้อมไปหมดเลยนะครับ ลูกสาวผมก็นอนอยู่ข้างล่างนี่แหละครับนะ นอนอยู่ข้างล่าง เขาอยู่ชั้นสองนะครับ แล้วก็โดยรอบติดรีสอร์ทก็จะเป็นทะเลนะครับ ล้วนๆเลยนะ อ้อมเลยนะครับ นู่นทะเลยาวไปถึงนู่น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  ยาวไปถึงตรงนู้นเลยครับนะ บรรยากาศอากาศเหมือนบ้านเราครับนะ อุณหภูมิประมาณ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ องศานะครับ อากาศก็สบายๆนะครับนะ เขาก็จะเน้นปลูกต้นไม้เยอะแยะนะ ประเทศเขานะ เมื่อวานนี้เดินไปหลายที่นะเพื่อนๆได้ความรู้มามากมายนะ ก็สอบถามจากคนที่พื้นที่นะ คนสิงคโปร์เองเขาก็บอกว่าประเทศเขาเนี่ยค่อนข้างจะเข้มงวดในเรื่องของกฎหมายนะครับนะ สำคัญนะ คนและคนมีวินัยมีระเบียบมากนะครับ แล้วก็การทำงานของประเทศเขาเนี่ย การจะรับบุคลากรเข้ามาเนี่ยมาทำงานเนี่ยในแต่ละร้านค้านี่ที่ค้าขายเนี่ยเขาก็จะแบบว่า เอ่อ รับคนต่างชาติแค่ส่วนหนึ่งอ่ะเป็นสัดส่วนกันนะ ก็คือว่าในหนึ่งล้านจะรับคนต่างชาติทั้งหมดไม่ได้ ก็คือว่าต้องมีคนสิงคโปร์ร่วมด้วยนะครับ ให้เป็นอัตราส่วนที่เท่าๆกันนะครับ แต่ไม่รู้เท่าไหร่นะ ลงลึกรายละเอียดลงลึกกว่านี้ผมก็ไม่ ไม่ ไม่ได้สอบถามเขานะครับนะ ก็เป็นข้อดีนะ ถือว่าทำให้คนในพื้นที่เนี่ยก็ได้มีงานทำด้วยนะครับนะ เดี๋ยววันนี้ผมจะไปที่ไหนอย่างไรนะ ตอนนี้นี่แปดโมง แปดโมงยี่สิบละ แต่ผมไม่ได้ปรับนาฬิกานะ ก็คือว่าต้องบวกไปอีกหนึ่งชั่วโมงก็เก้าโมง เก้าโมงยี่สิบละ เดี๋ยวผมว่าจะตกลงสิง สิงพ่นน้ำยังไม่ได้ถ่ายแล้วเมื่อคืนนี้ พอทานข้าวเสร็จก็เดินกลับนะครับ ขึ้นรถไฟฟ้ากันนะครับ ขึ้น บี ที เอส กลับกันที่เข้าที่พักแล้วก็เดินหาต่อรถอีกนะครับนะ เดี๋ยววันนี้ว่าจะไปซ้ำรอยนะครับ แล้วก็ไปตามดูลูกสาวว่าไปกิจกรรมที่ไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวเหมือนเดิมครับ เดี๋ยวไปเก็บภาพบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆกันที่ประเทศสิงคโปร์ครับ ไปเจอกันครับ ไปหาข้าวทานก่อน นี่เด็กๆกำลังจะออกเดินทางกันแล้วนะครับนะ อ่า ที่เมื่อวานนี้เราเห็นกันใส่ชุดสีแดงๆนะครับนะ โน่นครับ รถบัสรอสแตนบายแล้วนะ โอ้เดี๋ยวไปดูมอเตอร์ไซค์หน่อยนะมอเตอร์ไซค์คนสิงคโปร์เป็นไงนะโอ้โหจอดสวยเลยครับเดี๋ยวไปพาเพื่อนๆถ่ายให้เพื่อนๆดูกันนะ นี่ครับ โอ้ว้าว ฮาร์เลย์หรือเปล่าครับฮาร์เลย์เดวิสันนะเพื่อน นี่ครับ นี่ Heritage หรือเปล่าครับ Heritage Softail นะ โอ้แต่งเป็นนี่ นี่ครับ สวยเลยครับนะวาวๆเลยเนาะ นี่ครับ วิ่งวิ่งเลยนะ สวยครับสวยนะอ่าเป็นรถคิงนะ เป็นรถคิงนะ แต่ไม่รู้ว่าเป็นในรุ่นของปีไหนนะ หัวไกลอย่างสวยเลยครับเงาวิ่งเลยครับเพื่อนนะ ผมก็จะเกาะติดกับเด็กไปนะแต่ว่าไปคนละส่วนผมไม่ได้นั่งรถบัสไปกับเด็กๆนะครับนะ ผมก็จะ นั่งรถไฟฟ้าไปส่วนตัวนะครับ มารับเด็กกันนะรถบัสเด้อสองคัน ไม้เซลฟี่ตัวนี้นี่ไม่ได้ใช้นานมากเลยเพื่อนๆนะตั้งแต่แรกเลยนะอันแรกเลยนะอันเล็กนะ ว่าอันใหญ่ผมไม่ได้เอามานะผมจะเอามาแล้วน้ำปูนมันใหญ่ไปนะครับนะมัน มันจริงจังไปนะนั่นเป็นแบบการถ่ายทำแบบตัวใหญ่เลยก็เลยเอาแค่ตัวเล็กมาครับ ตัวเล็กที่เป็นอันแรกเลยนะตั้งแต่ เริ่มถ่ายทำรายการ เดี๋ยวไปหาข้าวทานก่อนนะเช้าๆนี้ ห้างเปิดยังไม่รู้เลยนะ แต่น่าจะเปิดละสิบ เก้าโมงจะสิบโมงแล้วครับเพื่อนๆไป จะเดินมาขึ้นรถไฟฟ้านะเพื่อนๆนะรถ บี ที เอส บัสนะรถบัสนะครับที่รับส่ง รับส่งผู้โดยสารฟรีนะผลปรากฏว่าไปเช็คตรงจุดนู้นนะครับนะ ตรงจุดที่ว่า เอ่อเวลารถออกนะครับรถจะมาประมาณสิบเอ็ดโมงนะ สิบเอ็ดโมงก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะตอนนี้สิบโมงไปรอชั่วโมงนึงนะเลยตัดสินใจเดินกับภรรยานะจะเดินไป รถไฟฟ้า บี ที รถแฟนผมเดินไปด้วยนะเปิดใช้แมปนะส่วนใหญ่ ไป ไปกันต่อครับ ก็เดินไปประมาณสิบ สิบกว่านาทีนะจะได้ไม่ต้องรอนะ และอีกอย่างนะห้างก็ยังไม่เปิดนะเพื่อนๆนะ ห้างยังไม่เปิดดีร้านอาหารอะไรยังไม่เปิดผมก็เลย ตัดสินใจไป ที่รถไฟฟ้าเลยแล้วกันไป เมื่อสักครู่นะปลาช่อนตัวเบ้อเริ่มเลยนะเพื่อนๆนะมุดลงไปเลยนะ ผมหยิบกล้องมาถ่ายไม่ทันนะ นี่ก็เป็นคลองนะครับ คลองส่งน้ำนะ น่าจะเป็นคลองส่งน้ำของสิงคโปร์ ตื้นๆนะ มองไปเห็นพื้นดินเลยนะ พื้นปูนนะ
นี่มันเป็นสวนสาธารณะ
ส่วนใหญ่เขาก็จะเน้นสวนแล้วออกกำลังกายนะเพื่อนๆนะเป็นสวนหย่อมออกกำลังกายกันนะคนสิงคโปร์ชอบออกกำลังกายนะเพื่อนๆสังเกตดูแล้วนะแล้วรถเนี่ยก็ เป็นการปั่นจักรยานแล้วก็เดินนะ มอเตอร์ไซค์นี่น้อยมากนะเพื่อนๆนะส่วนใหญ่จะเดินเท้ากัน แล้วก็ จักรยานนี่มีทุกบ้านเลยครับ มีทุกจุดเลยนะของสวนของของสาธารณะนะ ใครที่จะมาปั่นก็สามารถที่จะมา ลงทะเบียนแล้วก็เอาจักรยานมาปั่นได้เลยนะครับ มอเตอร์ไซค์ เป็นแก๊งก็มีนะจักรยานมาเป็นแก๊งเลยนะ ทีมปั่นเขาก็ จักรยานที่บ้านเขานี่ก็เวลาไฟแดงปุ๊บนี่เขาก็จะจอดเลยนะเพื่อนๆนะ อ่าจอดเพื่อรอไฟสัญญาณไฟนะครับ ครับ หยุดการปั่นนะ เมื่อมีสัญญาณไฟ เหงื่อเริ่มซึมแล้ว <laughs> ยังไม่ถึงสถานีรถไฟเลยนะเหงื่อเริ่มซึมแล้วครับ ทัสเซอร์ลีดนะตรงไปอีกนะ นะครับ เขาจะมีป้ายบอกชัดเจนนะครับเป็นลูกศรชี้ไปนะ ทีนี้เราก็ต้องมารอข้ามถนนตรงนี้ ต้องรอสัญญาณไฟนะครับ แล้วผมก็มาถึงที่สถานีรถไฟฟ้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ จะอยู่ติดกับรถไฟไอ้รถ บี ที เอส บัสไอ้รถบัสเลยนะครับเพื่อนๆนะโอ้ดูเหงื่อผมดิครับนะเดี๋ยวผมต้องมาหาเติมพลังก่อนครับ มาที่นี่ก็อย่างที่บอกครับข้าวมันไก่สิงคโปร์นะต้องจัดนะ นี่ครับ อ่าสั่งไปแล้วนะต้มยำต้มยำไก่กับข้าวมันไก่สิงคโปร์นะครับ รอตอนนี้เขากำลังทำอยู่นะครับนะ ต้องจัดต้องลองดูนะเดี๋ยวมาบอกเพื่อนๆกันว่าอร่อยหรือเปล่านะครับ เหงื่อแตกพากเลยครับเพื่อนๆ โอ้น่าทานเลยครับเพื่อนๆนะ โอ้โห ได้บรรยากาศเลยครับ <laughs> นั่งกินไปนะโอ้โห นี่ครับนี่ครับเพื่อนๆน่าทานมากครับนะ เส้นเหมือนเมื่อวานเลยนะ โอ้แต่ต้องบอกคนนะครับเพื่อนๆนะมาเที่ยวนี้ผมไม่ได้มาตามรอยร้านมิชลินหรือร้านอะไรดังๆนะเพื่อนๆนะ มาตามสไตล์ของผมนะนะครับนี่ข้าวมันไก่ต้องลองภรรยาผม ทานอร่อยมากข้าวอร่อยมากครับ นี่ขนาดยังไม่ได้ร้านมิชลินอะไรดังๆนะ เดี๋ยว ลอง ที่ทานเต้าหู้ไปแล้ว อืม อร่อยเลย <laughs> ร้อนๆนะเพื่อนๆนะ เดินมาก็จะได้อีก feel หนึ่งนะเนี่ยโอ้โหเส้นเขานะ อูด้งไหมไม่ใช่ อูด้ง อือหือ โอเคขออนุญาตทานก่อนนะครับ
Many times I've been through the road, I look for something new. In the days of old, the nights are cold, I wonder without you. Those days the turn of my eyes, I've seen you standing near. Lord of blindness is Lord music. It's just that you're not here. But I feel I'm growing old.
Or maybe it's somebody else. Uh, there's uh, I think the driver may, maybe he can control.
ฮะ ไปแล้ว
Then we see the check, go back to the another way, then we go, okay?
<laughs>
Okay, look.
ผ่านเข้าไป
Okay, let's go.
เบอร์แลนด์ นี่คือการผจญภัยในแบบที่ไม่มีคำว่าสิ้นสุดนะ Neverland ครับผม นี่ก็คือในส่วนของพื้นที่นะแผนที่ของเซนโทซานะครับตอนนี้ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้นะครับนะในจุดตรงนี้นะครับผม แล้วเดี๋ยวเราจะไปที่ไหนยังไงก็เดี๋ยวต้องมาไล่ดูตาม step นะครับเป็นแผนที่ด้านหลังก็จะเป็นเซเว่น การเดินทางที่ยาวนานนะ ปวดแข้งปวดขามารวมกันหมดตรงนี้แล้วนะครับเดินทางมาไกลมากนะครับ เรียกว่าห้างสรรพสินค้าไม่ใช่นะครับนี่ทางเข้าเห็นไหมฮะ ไม่ใช่ห้างสรรพสินค้าแต่เป็นห้องน้ำมาป้ายมาเริ่มเลย <laughs> ใครที่จะมาเสี่ยงโชคก็มีนะ <laughs> คาสิโนคาสิโนนะตรงนี้ลงไปเล่นได้เดี๋ยวเราเข้าไปถ่ายให้ดูนะข้างในมีอะไรบ้างน่าเล่นแค่ไหนนะครับ ผมไม่ได้คนเล่นนะเดี๋ยวไหนๆมาแล้วนะอาจจะเสี่ยงโชคได้ค่าตั๋วเครื่องบินกลับบ้าน <laughs> ลองดูเผื่อฟลุก <laughs> ซื้อหวยไม่เคยถูกเลย สักหน่อยสักหน่อยโอ้โหลงไปแล้วเนี่ยคนเยอะเลยนะครับ ข้างในเป็นยังไงบ้าง หวังว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะ ส่วนนี้ก็จะมีทั้ง คาสิโนแล้วก็มี hotel นะอยู่ในตัวเลยนะครับนะ อ่า แบ่งโซนนะซ้ายขวา ว้าว มาแลกเงินตรงนี้นะเพื่อนๆนะ สำหรับนักเสี่ยงโชคนะ มีจุดแลกเงินบริการนะครับ ต้องแลกเงินเข้าไปนะเพื่อนๆนะผมไม่ได้แลกเข้าไปแล้วนะ โอ้ข้างนอกว่าป้ายใหญ่แล้วข้างในนี่มันเริ่มเทิมเลยนะครับนะ เนี่ยครับแต่ละจุดต่างๆก็มาเลือกดูว่าจะไปที่ไหนนะมีทั้งดนตรี โอ้มีเล่นกีตงกีตาร์ อ่า มีคนจูจุ๊บกันด้วยนะ การเดินทางมาอย่างนี้นะบอกเตือนเพื่อนๆด้วยนะใครจะมาก็พก power bank มาด้วยนะอย่างผมไม่มี power bank มาเนี่ยมาถ่ายทำเนี่ยก็คือแบตหมดแบตชอบหมดแล้วก็ไม่พอถ่ายให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ผมเลือกที่จะไม่ได้เข้าไปถึงด้านในนะเพราะว่าต้องแลกตั๋วแลกตังค์นะครับเพื่อจะ <laughs> ด้านหน้าของผมก็จะเป็น Universal นะครับผมแต่ด้านในข้างในจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวผมพาไปรับชมกันเลยนะครับ แต่ถ้าเดินมาเหนื่อยๆก็นี่เลยครับไอศครีมนะมีขาย สามรสชาติเลยนะมีให้เลือกมาแวะซื้อกันได้ นะครับ นี่ทางเข้าไป Universal นะครับผมนน นี่ก็คือจุดต่อเลโก้นะครับผมต่อเลโก้โอ้สวยงามเลยครับเพื่อนๆดูดิครับ อ่าเลโก้นะครับล้วนๆเลยนะครับของแท้ด้วยนะ ของแท้ด้วย กินไอศครีมก่อนไหมนี่เป็นแท่งๆลอยอยู่ข้างบนเต็มเลยครับ โอ้ไปละ โอ้มีหลายรสชาติให้เลือกมากมายเลยครับเพื่อนๆนี่ครับ โอ้น่ากินเลยนะน่ากินเลย
Small cup of coconut. No, just one.
ราคาก็ตามเรทเนี่ยนะครับนะ ถึงไซส์ big เลยนะครับ อ่า
พ่อเอารสอะไร Coffee and and
นี่ครับ
one cup is coffee.
โอ้จะทำมาสวยๆโอ้น่ากินมากเลยครับนะ สังเกตดูมีแมงมุมเกาะทุกอันเลยนะครับ โอ้โอ้มาแล้วนะครับ มาแล้วครับผมเป็นกาแฟนะครับผมของผมอ่ะเอ้ยไปชิมกันครับ โชคดีนะวันนี้ฝนไม่ตกเหมือนเมื่อวานนะเพื่อนๆนะ เออ ทำให้ผมได้เดินนะเดินได้ไกลแล้วก็ไม่ต้องกลัวเรื่องฝนนะเพราะไม่ได้เอาเสื้อกันฝนแล้วร่มมานะ แต่ก็ แลกด้วยความร้อน <laughs> อุณหภูมิก็จะร้อนกว่าปกติหน่อยนะอุณหภูมิประมาณ ผมว่าน่าจะมีสามสิบห้านะองศานะครับ เอาเรื่องอยู่เหมือนกันครับเออ คนเยอะเลยครับนะ คนรอที่จะเข้าแถวไปซื้อไปข้างในกันนะ นกเขาตัวเบ้อเริ่มเลยครับ ไม่ไหวแล้วเพื่อนๆนะ <laughs> เดี๋ยวคงต้องกลับที่พักแล้วนะครับมาเดินไม่ไหวเพื่อนๆปวดแข้งปวดขาไปหมด โอ้เป็นตะคริวไปสองรอบแล้วนะครับนะก็เอามาฝากกันนะครับคลิปนี้หวังว่าน่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับนะผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับ ทำดีที่สุดแล้วนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ตาสัจธรรมเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับอย่าลืมนะครับขอให้เพื่อนๆมีชีวิตที่สมบูรณ์นะครับใช้ชีวิตอย่างมีสติแล้วก็เงินทองไหลมาเทมาเต็มกระเป๋านะครับนะไม่เจ็บไม่จนนะครับผมวันนี้ตาสัจธรรมลาไปก่อนนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ใน อี พี ถัดไปครับยังไง สวัสดีครับ คนเยอะมากเลยครับเพื่อนๆนะ ช็อปอีกแล้วช็อปโอ้ช็อปอีกแล้ว ก่อนกลับที่พักนะก็แวะเติมพลังอีกหน่อยนะเพื่อนๆนะแวะเติมพลังที่ food court นะครับ ไปเลือกซื้ออาหาร ของกินเยอะแยะเลย
เกี๊ยว
เกี๊ยวสิงคโปร์นะเพื่อนๆนะ เกี๊ยวกุ้งเหรอ <laughs> อ้าว สเต็กนะ สเต็กปลานะเพื่อนๆนะ โอ้โห ขายดีมากนะร้านนี้ คิวยาวเลย
เมื่อเครื่องดนตรีออกจังหวะเป็นเสียงเพลง เพื่อร้องบรรเลงแฝงความหมายและปรัชญา ไม่อยู่ที่ใครจะสนใจความหมายมัน จะเอาให้มันมันต้องไม่อยากออกลีลา
อิ่มแป้เลยครับนะ เสร็จจากอาหารหลักแล้วก็มาหาขนมหวานทานอีกแล้ว
เอาท่าทางแม้กวนใครบางที
ซื้อกลับไปกินที่พักนะ
ก็ไม่ต้องสนเพราะจังหวะนำพา ฉันมา ของฉันจึงเป็นลาย ขยับเข้าไป ถือว่าเป็น
ภารกิจนำพาเด็กๆไปซื้อแมคโดนัลล์ <laughs> ในเวลาสามทุ่ม
การออกกำลัง มีความสุขจัง ปล่อยวางก็มันต่อไป แถมได้ฟังเพลงที่ดีมีความหมาย ช่วยเลือดลม ในร่างกายให้ฉีดสูบดี
อย่ารอเวลาอีกต่อไปเลย เพราะเวลาไม่เคยรอเราเลย มันมีแต่เดินไปข้างหน้า จะย้อนกลับหลังหรือก็ใช่ที่ สู้ดีเดินต่อไปข้างหน้าดีกว่าไหม เผลอๆระยะทางที่เดินไปข้างหน้ามันจะใกล้กว่าเวลาที่เราเดินกลับอีกด้วยนะ
ฉันคือตาสัจ
ถามใจตัวเราเอง เราชอบจริงเปล่า ต้องไปแคร์ทำไมกับสายตาคนอื่น ทำต่อไป สู้ต่อไป ฝากไว้เพื่อนๆคิด